หนึ่งไหมหนึ่งอย่างที่เขารักเท้งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าถ้าที่มีแล้วมีเท้งเอาตายครับ <laughs> ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน
มันดูดุดันไปไหมคะแล้วมาเป็นหัวหน้าพรรคก็จะเอาตายอีกไหมคะตอนนี้มันดูไม่ดีไหม
จริงๆฮะก็เป็นฉายาที่นักร้องฮะก็เขาโยนขึ้นมาให้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นฉายาที่บรรดาผู้สนับสนุนเขาตั้งให้ก็รอทุกคนมาตั้งชื่อให้ใหม่อยู่ครับ
เหรอคะคุณผู้ชมเจ้าขาคุณเท้งบอกว่ารอค่ะคุณผู้ชมทุกท่านมาตั้งฉายานะคะต้องให้ดูดีนะคะเพราะว่าเขาฟ้ารักพ่อส้มรักพ่อ ใครจะรักเท้งนะ
เป็นประชาชนรักเท้งก็ได้ฮะ
ประชาชนรักเท้งก็ได้เหรอคะได้มีความรู้สึกว่าชาวเน็ตที่นั่งชมรายการอยู่นะคะผ่านระบบของเราตรงนี้ช่วยกันค่ะได้มีความรู้สึกว่าถ้ารักคุณเท้งก็ต้องรีบๆช่วยกันตั้งนะคะให้มันดูเป็นที่จดจำนะคะทางบ้านถามมา
เบื่อกันหรือยังกับการเมืองระบบอุปถัมภ์ถึงเวลาแล้ว1 กันยายนโอ้โหขอบคุณมากรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามรักษาเนื้อรักษาตัวขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกท่านครับ1 กันยายนนี้ครับช่วยกันออกไปแสดงพลังช่วยกันออกไปส่งเสียงดังๆว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะทวงคืนบ้านโป่งทวงคืนราชบุรีให้เป็นของประชาชนทุกท่านสวัสดีครับคุณลุงข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับสวัสดีครับร้านใบบัวนะครับหัวหน้า